ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meg Haz Car Update วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของ Mitsubishi Eclipse Cross 2026 รถ SUV Compact ที่พัฒนาขึ้นใหม่เพื่อผสมผสานความทันสมัย ความสปอร์ต และความสะดวกสบายสำหรับชีวิตประจำวัน ในรุ่นปี 2026 นี้ตัวรถมาพร้อมไฟหน้า Full LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้แสงสว่างชัดเจนและทันสมัย กระจังหน้า Dynamic Shield ถูกปรับปรุงให้สวยงามและคมชัดยิ่งขึ้น เส้นสายตัวรถออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน ขนาดตัวรถกว้างและยาวขึ้นเล็กน้อยเพื่อให้ห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่ต้องการพื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น ล้อแม็ก 19 นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมยางสมรรถนะสูงเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและถนนเปียก นอกจากนี้สปอยเลอร์หลังถูกปรับมุมเพื่อเพิ่มแรงกดด้านท้าย ลดอาการโคลงและเพิ่มความมั่นคงเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเซ็นเซอร์รอบคันและกล้อง 360 องศาเสริมความปลอดภัยและช่วยให้จอดง่ายขึ้นแม้ในพื้นที่จำกัด ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยวัสดุ Soft-Touch และหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อมระบบดันหลังไฟฟ้าเพื่อความสบายในระยะทางไกล หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง Mitsubishi Premium Sound ให้ประสบการณ์ความบันเทิงครบถ้วน ปุ่มควบคุมแบบมินิมอลถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย และเข้าถึงทุกฟังก์ชันได้อย่างสะดวก พื้นที่เก็บของหอลายจุดช่วยให้ผู้โดยสารจัดระเบียบสัมภาระได้สะดวกและเป็นระเบียบ ช่องวางแก้วและช่องเสียบ USB มีเพียงพอสำหรับทุกตำแหน่ง ระบบเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบคู่ปรับปรุงแรงบิดให้สูงขึ้นในรอบต่ำ ทำให้การเร่งแซงและออกตัวจากจุดหยุดนิ่งรวดเร็วและมั่นใจ เกียร์ CVT รุ่นใหม่ตอบสนองทันใจและช่วยลดอาการหน่วงระหว่างการขับขี่ ช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้ซับแรงสะเทือนทั้งถนนเรียบและขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ปรับน้ำหนักตามความเร็วรถเพิ่มความแม่นยำในการบังคับควบคุม ระบบขับเคลื่อน SAWC CWD อัจฉริยะปรับแรงบิดไปยังล้อแต่ละล้ออัตโนมัติ เพิ่มการเกาะถนนและความมั่นคงทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกัน Mitsubishi Safety Suite ครบครันด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Mitigation พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยาน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB พร้อมระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning และระบบช่วยกลับเข้าลู่ Lane Keep Assist เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนหลากหลายสภาพ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Warning และระบบเตือนรถตัดหลัง Rear Cross Traffic Alert ทำงานร่วมกับกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้จอดและเลี้ยวปลอดภัยมากขึ้น เบาะนั่งด้านหลังปรับเอนได้หลายระดับ พร้อมพนักวางแขนแบบพับเก็บได้ระบบปรับอากาศ Dual Zone กระจายลมทั่วถึงทุกตำแหน่งผู้โดยสารด้านหลังสามารถใช้งานช่องชาร์จ USB และช่องแอร์เพื่อความสะดวกสบาย ฟังก์ชันพับเบาะแบบ 60 ต่อ 40 เพิ่มพื้นที่เก็บของเมื่อต้องการบรรทุกสัมภาระขนาดใหญ่ ช่องเก็บของแบบซ่อนหอลายจุดช่วยให้จัดเก็บของได้เรียบร้อย ระบบ Infotainment 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง Voice Recognition ช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้โดยไม่ละสายตาจากถนนหน้าจอแสดงผลให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งระบบนำทาง GPS การโทรออกรับสายและการเล่นเพลงออนไลน์รวมถึงฟังก์ชันสั่งงานด้วยปุ่ม Multifunction บนพวงมาลัยเพิ่มความสะดวกและปลอดภัย ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ลดแรงต้านลมและเสียงลมขณะขับขี่โค้งด้วยความเร็วสูง โครงสร้างตัวถัง Reinforced Impact Structure เพิ่มความแข็งแรงและป้องกันแรงกระแทกจากการชน ระบบจัดวางอุปกรณ์และช่องลมแอร์ลดเสียงรบกวน ทำให้ห้องโดยสารเงียบและผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ระบบช่วงล่างและสปริงปรับแต่งให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ระบบควบคุมเสถียรภาพ ASC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA ทำงานร่วมกับเบรก ABS และ EBD เพื่อความมั่นใจสูงสุดในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบความปลอดภัยด้านขับเคลื่อนเพิ่มเติมตรวจจับวัตถุกีดขวางรอบคัน แจ้งเตือนเมื่อมีวัตถุใกล้ตัวขณะจอดเบรกออโต้โฮและ Hill Start Assist ช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนทางลาดชันและลดความเสี่ยงในการลื่นไถล ระบบเชื่อมต่อ Smart Connect ช่วยให้ตรวจสอบสถานะรถผ่านแอปมือถือได้ทุกที่ รวมถึงตรวจสอบระดับน้ำมันตำแหน่งรถระบบบล็อกปลดล็อกประตูและแจ้งเตือนอุปกรณ์ผิดปกติ ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจและสะดวกสบาย หลังคากระจก Panoramic Sunroof เปิดรับแสงและเพิ่มความโปร่งสบาย พร้อมม่านบังแดดอัตโนมัติไฟ ambient light รอบคันปรับสีได้ตามโหมดการขับขี่ สร้างบรรยากาศหรูหราและอบอุ่นภายในห้องโดยสาร ผู้โดยสารด้านหลังสามารถเพลิดเพลินกับจอ 10 นิ้วช่องต่อ HDMI และ USB ให้ความบันเทิงครบครันรองรับการดูหนังฟังเพลงหรือเล่นเกมแบบ Interactive เพื่อความสนุกตลอดการเดินทาง เชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot ภายในรถรองรับการใช้งานหลายอุปกรณ์พร้อมกัน ระบบนำทาง GPS พร้อม Real Time Traffic ช่วยวางแผนเส้นทางและหลีกเลี่ยงรถติดอย่างมีประสิทธิภาพ วัสดุภายในคัดสรรเพื่อความทนทานและหรูหรา soft touch และหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียม พร้อมด้ายเย็บ two-tone เพิ่มความสวยงาม การจัดวางตำแหน่งทุกอย่างให้ใช้งานง่ายและเข้าถึงสะดวก Mitsubishi Eclipse Cross 2026 คือ SUV Compact ที่รวมความทันสมัย ความสปอร์ต ความสะดวกสบาย และระบบความปลอดภัยครบครันการออกแบบภายนอกโดดเด่นห้องโดยสารหรูหราเครื่องยนต์และช่วงล่างสมบูรณ์แบบ พร้อมเทคโนโลยีและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าจะในเมืองการเดินทางไกลหรือเส้นทางท้าทาย